วิธีเป็นแก๊งสเตอร์ ไม่แล้วก็เหมือนไอ้นั่นอะตามแกะ ทำแล้ว นั่งรถรับส่งลูกค้าแบ่งขึ้นไปสี่คนก่อนนะคะสี่คนก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวไป
เอ๊ะ
นั่งรถไปขึ้นไปก่อนสี่คนไปเรา มันได้เที่ยวแล้วสี่คนไปไปไป จำนำตัว รถ
ตรงนั้นเย็นมาก
ถ่ายดิปะ ถ่ายแนวตั้งให้หน่อยสวยๆถ่ายไหม
มีที่พอนั่งหกคนนะ
โว้
ถ่ายแนวตั้ง โอ้ป๊อปมานั่งไหม โอ้นั่งอย่างนี้กินยังไงเนี่ย เบฟแม่พูดไม่อยู่เฉย
น่าจะหนุกนะ เบบอะ ใช่ไหม
อันนี้ ไป
เหนื่อยอ่ะแป๊บนึง เดินไปเดินมา อีกแล้ว
ดูสาวนะครับ บ๊ายบาย
เจ็ดแล้วนะ
แพมเพิร์สออกข้างแล้ว แพมเพิร์สออกข้างแล้ว เอาไปเปลี่ยน
โอ้ยไม่ใช่อะไรนั่นนะ
นู่นเรื่องฝั่งปูนู่นไปอ้อมขึ้นไปฝั่งปู
โอ้ย
หมา
อ้าว
ไม่ได้
โอลิฟ
หมา โอ้ย
เย็นไม่มีใช่ไหมเลย ไปไหนหนูไปไหน
โอ้ย
เอามันหยอกมันหยอกมันหยอก
แนวตั้งหน่อย
นั่ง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 ไหมนั่งนั่งเออ โอเค
ท้าถ่ายรูปอ่ะถ่ายรูปนะ
ไม่ยอมอ่ะ
จูแย่เลย
ไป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 นู่นเอาเลยมานี่มานี่
ไม่อยู่แล้วนะ นักล่า
ทำไมเหนื่อยอย่างนี้ เมื่อกี้กระโดด มาดูมาดูมาดู นุ่มเบฟ
นะครับผัว
หมาหนูก็เล่นกับหมาหมาก็เลยเล่น
หมาก็เลยเอาคืนไง
มาแล้ว
แม่โดนกัดตรงไหนวะเมื่อกี้
เป็นโดนครับ แล้วดูคุณพ่อก็คือ
โอ้
เออ บัส ล้มอีกแล้ว
ไปวิ่ง
go
Go go
go go เชิญ นู่นนู่นทางนู้นทางนู้น เออ
มามา
อื้อหื
ฟูนฟูนฟูน
อ
โอ้ย มาดูเบบี้
เอาขึ้นไง เอา
โบ โบ ขึ้นโดยโบเหรอ
เฮ้ยปวดช่วยรับไปดิ
ดาเอ๋นั่งนี่มา เบฟ
โอ้ยเจ็บเหรอ
เจ็บเหรอไหน
ป๋าป๋าทำเหรอ
เพียงเพียง โอ้หายแล้ว
อ่ะนั่ง
ก็ไปเลย บอ โบ
ขอแพ็ค หมดแป๊บนึง
เอากระเป๋าออก